อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สื่อดังจัดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกในช่วงที่ลีกต้องหยุดฟาดแข้งให้กับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะจากอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลติดทีมมาเพียบ เป็นที่ทราบกันดีณเวลานี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้พักการฟาดแข้งชั่วคราวเพื่อหลีกทางให้กับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ ก่อนจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนธันวา ซึ่งในช่วงนี้ทางเดอะซันสื่อดังของอังกฤษก็ได้ออกมาคัดเลือกนักเตะ สิบเอ็ด คนที่ทำผลงานได้อย่างร้อนแรงในช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า นัดที่ผ่านมา นำไปจัดเป็นทีมยอดเยี่ยมในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จากโผนักเตะที่เดอะซันเลือกเข้ามาติดทีมยอดเยี่ยม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นของอาร์เซนอล ที่ยังพังงาดนำไปจ่าฝูงของตารางในเวลานี้ มีติดเข้ามา สาม คนได้แก่ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันเยส รวมไปถึงกรานิต ชาก้า ทว่าทีมที่มีนักเตะติดทีมยอดเยี่ยมชุดนี้มากที่สุดกลายเป็นนิวคาสเซิล ที่ฟอร์มของทีมกำลังร้อนแรงแบบสุดๆ จนพุ่งขึ้นมารั้งอันดับ สาม ของตาราง ซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้เล่นในสังกัดติดทีมมากถึง สี่ คนได้แก่ นิกโป๊ป เคแดนทิปเปีย แดนเบิร์ด และมิเกล อาเมรอน เรียกได้ว่ามีตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันเกมรุกกันเลยทีเดียว และแน่นอนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าสำหรับทีมยอดเยี่ยมชุดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเออร์ลิง ฮาแลนด์ ดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของดาวซัลโวในเวลานี้นั่นเอง ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกก่อนเบรกฟุตบอลโลกจากการคัดเลือกของเดอะซัน ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปจากนิวคาสเซิล กองหลัง เคแรนทิปเปียจากนิวคาสเซิล วิลเลียมซาลิบาจากอาร์เซนอล กาเบรียลมากันเยสจากอาร์เซนอล แดนเบิร์นจากนิวคาสเซิล กองกลาง เควินเดอบรอยจากแมนซิตี้ กรานิตชาก้าจากอาร์เซนอล กองกลางตัวรุก มิเคล อาเมรอนจากนิวคาสเซิล เจมส์เมดิสันจากเลสเตอร์ เลนโดทรอสซาจากไบรตัน และกองหน้า เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ จากทีมยอดเยี่ยมชุดนี้จะเห็นได้ว่าไม่มีนักเตะจากทีมบิ๊กซิกอย่างลิเวอร์พูล เชลซี สเปอร์ และแมนยูไนเต็ดติดโผเข้ามาเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจพอสมควร โคโลตูเล่อดีตปะการังของอาร์เซนอลและแมนซิตี้ ซึ่งตอนนี้รับงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ อาจได้รับโอกาสคุมทีมเต็มตัว หลังจากวีแกนแอตเลติกสนใจเขาไปรับงานนี้ ทาลานมูบารักอัลมาฮัมมัด เจ้าของสโมสรวีแกนชาวบาเลน มีข่าวเตรียมเดินทางมายังอังกฤษ เพื่อขอเจรจากับโคโลตูเล่เพื่อไปรับงานนี้ หลังจากที่ทีมปลดเลียมริชาร์ดสันออกจากตำแหน่งเรียบร้อย โดยทีมรั้งอันดับที่ ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบสี่ ทีมของเดอะแชมเปี้ยนชิพในเวลานี้ ตามรายงานจากสื่ออังกฤษระบุ วีแกนเคยติดต่อยายาตูเร่น้องชายของโคโรไปรับงานนี้ แต่เขามีความสุขดีกับการทำงานโค้ชกับสเปอร์ในระดับอายุต่ำกว่า สิบหก ปี ซึ่งหากโคโรเลือกรับงาน เขาจะกลายเป็นผู้เล่นชาวแอฟริกันที่ลงเล่นในทวีปแอฟริกาคนแรกที่รับงานเป็นผู้จัดการทีมในอังกฤษ ทั้งนี้โคโรตูเร่นับจากเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรกลาสโกว์เซลติกในปี สองพันสิบเจ็ด ก็รับงานผู้ช่วยโค้ชกับทั้งทีมชาติไอวอรี่โคสต์รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี และเซลติก และมารับงานกับเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่เลสเตอร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรยังไม่ได้พูดเรื่องอนาคตกับเลสเตอร์ซิตี้หลังสัญญาใกล้จะหมดลง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรพาเพื่อนๆที่ฝรั่งเศสรวม สาม คน และมีเพื่อนเก่าที่น้องซี่คนหนึ่ง มาเที่ยวพักผ่อนที่ภูเก็ตเป็นเวลา สอง สัปดาห์ ก่อนกลับไปรับใช้ต้นสังกัด ล่าสุดอาการบาดเจ็บตอนนี้หายแล้ว แต่หมอแนะนำว่าไม่อยากให้รีบกลับมาซ้อม เพราะเสี่ยงจะมีผลในระยะยาว โดยสามารถซ้อมเบาๆได้ แต่ยังไม่สามารถลงซ้อมในสนามหญ้าได้ คาดว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนถึงจะกลับมาซ้อมได้อย่างเต็มที่ ส่วนอนาคตการค้าแข้งนั้น เจ้าตัวจะหมดสัญญากับเลสเตอร์ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม และยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องอนาคตกันในตอนนี้ เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงยังคงรอแต้มแรกในศึก เอฟ เอ Women's Super League หลังพ่ายกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปอย่างหวุดหวิด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ลิลลี่เคิร์ก รับบทคุมทัพจิ้งจอกสาวลงเล่นเป็นเกมที่สอง โดยก่อนหน้านี้พ่ายกับอาร์เซนอลมา ศูนย์สี่ เลสเตอร์วางระบบเกมรับไว้แน่นหนา โดยส่งเอชเล่พลัมเตอร์ แอบบี้แม็กมานัส และโซฟีฮาวเวิร์ดลงเป็นสามปราการหลัง โดยมีเอรินไซมอน และเอเรนโจนเป็นสองฟูลแบ็ก ส่วนแดนกลางใช้แซมเทียนี่ ไอรินวิลแลน เจมมาเพอร์ซิล และซีเบบอส ทิ้งนาตาชาฟลินเป็นกองหน้าตัวเป้า